ครับ พ่อพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองเงาะก็ออกมาทงนานะครับ ว่าสิมาหา หอยเขาไงแล้วก็มาหากบนะครับเนาะ ครับ นี่ครับมองที่พ่อทองเงาะสิออกมาหานะครับเนาะ มันสิเป็นประมาณนี้ครับ ทองเงาะกับพ่อแล้วครับ พี่น้อง พี่น้องเลยมึงดู พี่น้องเห็นยังบ่ พ่อทองเงาะเปิดดอกเห็นตะกบพี่น้องนะ ดูพี่น้อง แล้วครับ กบเขาไงเดี๋ยวพี่น้อง นั่นไง ได้หนึ่งตัว ตัวนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอยปลาทองเงาะเปิดมานะครับเนาะ มื่อนี้มาเปิดกบครับ ได้หอยเชอรี่เขาง่ายเก่าได้กบเก่านะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่า จะได้หน่อยได้หลายนะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ของง่ายก็ต้องใจเย็นๆเนี่ยเนาะพี่น้อง หมองมันอยู่ก็จะเป็นดิน นอนๆในจักน้อยครับเป็นนุ่นๆ ขึ้นจักน้อยแล้วก็มีหู ซึ่งมันจง หูไว้แต่ปล่อย ให้อากาศเขานะครับเนาะ นี่ได้เขียดอีโมครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือการหากินของพ่อทองเงาะนะครับเนาะ หากินแบบ บ้านๆเฮานี่แหละครับ หาเช้ากิน เฮาก็บ่รู้ว่ามันอยู่หม้องใดดอกพี่น้องแต่เฮาก็เสี่ยงหาเอา เปิดหาไป อยู่กับดวงนะครับเนาะ อยู่กับประสบการณ์น้ำครับ ถ้าผู้มีประสบการณ์ บวกเข้าไปกับ ดวงแน่พ่อกับพ่อครับ คิดว่า นี่อยู่หมองหันหมองนี้สินะครับ บ้านพ่อทองเงาะก็มีคนเห็นดอกพี่น้องมีแต่พ่อทองเงาะผู้เดียว คิดว่านี่เนี่ยเพราะว่าบ่เห็นผู้ใดไปเปิด เปิดกบจักเทื่อนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวมึงเด้อพี่น้องเด้อ ทางงอจะจับให้เบิ้งมาที่นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นะพี่น้อง ปึ๊บเอ้ยพี่น้องคนนะ ตัวใหญ่มาก เอฟเอฟตัวใหญ่มาก นี่คือหมองหมองคนอยู่นะครับเนาะ เห็นไหมพี่น้อง กบจำศีลเหิน กบของไงครับ ต้องงอกสิหาไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ คอยติดตามกันอีกนะครับเนาะว่าจะได้อีกจักตัวบ่ครับ ครับพี่น้อง ต้องงอกก็หา เรื่อยๆนะครับเนาะ นี่พี่น้องมันจะดังแบบนี้ครับ นี่แสดงว่ามีมีมีกบแล้วพี่น้อง ดูกันพี่น้องบ้านแมนบ่ นี่ครับ เฮ้ย แมนแล้วพี่น้อง โอ้ มันมันอีกแล้วพี่น้อง มันมันอีกเป็นมันอีกครับ พี่น้องเห็นบ่ เห็นเห็นบ่ครับ เอ๊ะ สุกๆมันมันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สุกอีกแล้วครับ แน่นะ เจ๋งแล้วครับพี่น้อง หนึ่งตัว ทองเงาะอยู่หูอยู่ว่ามันต้องอยู่แถวนี้วะเห็นห้อยมันทังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะจับพี่น้องครับเด้อ นาน เห็นแล้วพี่น้อง นี่คือหม่องมันอยู่ครับ อีกหนึ่งตัว ซึ่งก็ มีอยู่ครับเนาะพี่น้องพอได้กินอยู่ครับ นี่ก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ หนึ่งตัวสวยๆครับสวยๆครับ ครับพี่น้อง ไฟแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่าไงกบ กบเขาไงพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง ครับพี่น้อง พอทองงอกก็เปิดเปิด เปิดเพียงมาเรื่อยๆนะครับเนาะ เปิดมาแต่พูดแล้วครับ พอทองเงาะได้อยู่หันตัวหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้พอทองเงาะก็เลยเปิดมาอีกครับเปิดมาเปิดมา อันมันเป็นจังซี่ครับพี่น้อง อันพอทองเงาะก็คิดว่านี่แหละครับมัน มองกบอยู่นะครับเนาะมันจะเป็นดินขึ้นแบบนี้ครับ ในความรู้สึกของพ่อทองเงาะนะครับ ตบเบิ้งสีมันกระดังปุ้งปุ้งครับพี่น้อง พ่อทองเงาะก็เลยคิดว่า กบมันต้องอยู่หมู่นี้ครับ มันจะเป็นดิน อ้นขึ้นมาสิครับ เมื่อเบิ่งกันเนาะครับพี่น้องว่ามันสิแม่นบ่เนาะครับเนาะ สังเกตการณ์ของพ่อทองเงาะเนาะครับเนาะ แม่นแล้วครับพี่น้อง ของแท้เลยครับบัดนี้ นี่แหละครับ เพื่อนว่าประสบการณ์นะครับเนาะพี่น้อง ซึ่งพ่อทองเงาะก็ หามาหลายปีอยู่ครับ นะ แม่นดีครับพี่น้อง เป็นกบอีหลีครับพี่น้อง ตามคาดหมายนะครับ ตามที่พ่อทองเงาะคาดกันไว้ ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ทำได้พี่น้อง กบตัวนี้ พ่อทองเงาะจะจับไม้เบิ้งเนาะครับเนาะ นั่นตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับพ่อเงาะก็ไปมาแล้วนะครับเนาะก็คือนี่แหละครับสรุปผลงานครับผมสรุปผลงานนะครับนหอดบ้านนะครับอาบน้ำเรียบร้อยได้อยู่ครับพี่น้องได้แก้วอยู่ครับครับผมฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้พ่อทองเงาะในด้วยครับเด้อในช่องยายนุ้ยหัวล้านครับผมสวัสดีครับ